เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยเดี๋ยวรอลุ้น
นี่บอกตรงนี่บอกตรงนี่ตั้งชื่อรองเลยนะ
ตั้งชื่อรองเลยนะ
มีสามช้อยมีเจ้าสัว
เขาบอก
เจ้ามือ เจ้าเข้า ให้เลือกเอา ปีนี้ก็บอกปีนี้เป็นเป็นปีที่เขาให้ความภูมิใจกับผมมากมากเลย ซึ่งซึ่งถ้ามันแสดงออกได้ผมโอ้ยสิ่งที่กูรอคืออะไรอย่างนี้ ทีแรกตกใจ
โอ้
ตกใจบอกลูกก่อนเฮ้ย ถ้าอย่างนี้เราต้องทำให้ถูกตามประเพณีเขานะต้องแต่งงแต่งงานลูกนะอะไรนะแต่เขาก็ไปคุยกับกับกับทางแฟนเขาแล้วก็
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ
ทางพ่อแม่เขาทางนู้นเขาตกลงกันแล้วว่า
ทางพ่อแม่
เขาอยากจะแต่งงาน
ค่ะเออ
ต่อเมื่อเขาจะเดินจูงลูกเขา
มีน้องโอ้
อะไรอย่างนั้นก็ไปไปตีมเขาแล้วก็โอเคก็แหละ
แต่ก็ต้องทำให้พ่อแม่เขาฝ่ายฝ่ายฝ่ายสาวเจ้าหญิงเขาไอ้เจ้าสาวเขาแบบว่าโอเคก่อนนะครับ <laughs> เพราะไม่เราบางบางคนมันอาจจะไม่โอเคไงแบบเฮ้ยเขาอาจจะบังคับให้แต่งกันก่อนหรืออะไรเงี้ยแต่อย่างนี้เราก็ได้คุยกันเรียบร้อย
เออ ค่ะ คือเราคุยกันแล้วภายในครอบครัว
ใช่ ใช่ครับ
คือรับรู้กันหมดแล้ว
รับรู้กันหมดทุกคนครับ
ค่ะ
เด็กสมัยนี้
แต่แบบพี่เท่งภูมิใจไหมหลานเราเนาะโอ้
<laughs>
ก็เกิดมาแล้วก็ภูมิใจดิ
เออเออ ค่ะ
ใช่ป่ะนี่บอกตรงนี่บอกตรงนี่ตั้งชื่อรองเลยนะ
จะได้อุ้มหลาน เออชื่อ
อะไรนะ
อยากรู้
ไม่ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคุณเจเจตรินนะ
เออเออ
ที่ตั้งชื่อลูก เจ้าสมุทรเจ้านายใช่ป่ะ
เออค่ะ เออ
ผมเนี่ยเจ้าสัวไง
อ๋อจริงปะเนี่ย
มี มีสามช้อยมีเจ้าสัวมีเจ้ามือ มีเจ้าเข้า ให้เลือกเอา
สวัสดีกว่าเออ
ถ้าถ้าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยเดี๋ยวรอลุ้นในในคอนเทนต์คลิปผมอีกทีนึงแล้วกันเดี๋ยวผมจะมาบอก
อ๋อแต่ยังไม่ได้เฉลยเพศ
อ๋อ
ใช่ใช่ยังครับยังแต่ถ้าเป็นผู้ชายเขา
เพศน้อง
อืม
เขาบอกเขาเขาอยากได้เจ้าสัว
เจ้าสัว
เออ
เจ้าสัวเจ้าสัวเจ้าทรัพย์
โอ้ย
อ๋อค่ะ
อ่า
เตรียมรับขวัญไว้ยังคะพี่
เออ
เตรียมรับ
อะไรนะ
เตรียมรับขวัญยังคะ
ขวัญ รับขวัญหลานคนแรก
ทำไมชอบให้พี่เสียเงินมา
แหมแล้วก็เตรียมอยู่แล้วสองล้านไงสองล้านนี่เออ
เออ
ค่ะอ่ะเดี๋ยวรอข่าวดีนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวเรามาบอกในในช่องแกงแบนแล้วกันนะว่าจะเป็นลูกสาวหรือลูกชายก็ให้รอติดตามดูโปรยไปก่อนแรกๆแล้วว่าเราอยากจะอยากจะซื้อบ้านอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นยังไม่มีน้องนะครับแต่พอมีน้องเนี่ยเราก็เอ้ยตัดสินใจไม่ยากที่เราจะซื้อเลยแต่ว่าซื้อปุ๊บก็ค่อยมาบอกเพราะกลัวโดนบ่นกลัวแม่กับพ่อบ่นเพราะเขาไม่อยากให้เราทำงานหนักจนแบบเป็นหนี้หรือว่าเกินตัวสำหรับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
ค่ะ
ใช่เขาก็กลัวพ่อแม่เขาคิดอย่างนั้นนะแต่ว่าผมผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเออผมจะต้องทำให้ได้
ไม่ อ่า
เขาก็ขายรถสปอร์ตไปก็เอาไปรถครอบครัวแล้วเขาก็ไปซื้อบ้าน แล้วก็เราไม่ได้ถามเขา
อืมอืม
เราเราฟังเขาพูดอย่างนี้รู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะ
อืม
ในมุมนี้เขาเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ขึ้นเยอะเลยเขาพร้อมที่จะเป็นเป็นเป็นพ่อคนแล้วไง
ค่ะ โอ้
มีครอบครัวแล้วไงแต่แรกเขาจะขายรถเขาจะไปออกแลมโบซึ่งเราบอกโอเคไม่เป็นไรลูกงั้นอย่าให้มันนี่เกินตัวแต่เขาก็มาเปลี่ยนเฉยเลยเป็นความคิดที่ดีมากปีนี้ก็บอกปีนี้เป็นเป็นปีที่เขาให้ความภูมิใจกับผมมากมากเลย
ค่ะ โอ้ ค่ะ โอ้
ซึ่งซึ่งถ้ามันแสดงออกได้ผมโอ้ยสิ่งที่กูรอคืออะไรอย่างนี้
เออเออ
คือหนึ่งเขาเติบโตด้วยตัวเอง
เออ
วันหนึ่งเขาบอกพ่อผมพร้อมจะบวชแล้วโอ้ย
อืม
น้ำตาเราร่วงอ่ะ
อืมอืม
เราไม่ได้บอกเขาเลยอะไรเงี้ยคือเขาพร้อมอะไรก็ พร้อมจะบวชอยู่ดีเขาออกรถมา
โอ้
อยู่ดีเขาก็ ซื้อบ้าน
โอ้
ซื้อบ้าน ลูกผู้ชายพ่อผมมีลูกอะไรเงี้ยทุกอย่างมันมัน perfect หมด